สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นอีกตอนนึงนะครับที่ผมจะขอพักเรื่องศึก ONE Championship เอาไว้ก่อน จะเปลี่ยนเรื่องราวย้อนไปทำความรู้จักกับนักมวยไทยในอดีตอีกคนนึงนะครับที่ดังมากๆเลยนะครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคนที่มีชื่อเสียงในด้านการเตะที่น่าจะรุนแรงที่สุดในโลกนะครับเป็นคำเชิงเปรียบเทียบนะครับอย่าไปซีเรียสเอาจริงเอาจังกับคำแบบนี้ของผมนะเพราะว่าไม่มีเครื่องวัดพลังอะไรใดๆออกมาเป็นตัวยืนยันนะครับแต่การที่นักมวยระดับที่น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมคนหนึ่งคนนี้สามารถต่อกรกับนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทหนึ่งร้อยกิโลกรัม up ขึ้นไปได้ด้วยพลังแข้งซ้ายทลายโลกของเขานะครับแข้งซ้ายเพียวๆเตะลำตัวหรือว่าเตะขาคู่ชกเมื่อใดเนี่ยเสียงกระทบความหนักหน่วงเนี่ยทำเอาแฟนมวยต่างชาติเนี่ยคลางฮือกันทั้งสนามนะ รวมไปถึงอาการสะดุ้งบาดเจ็บอย่างหนักของคู่ชกก็พอจะเป็นการยืนยันได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าคำว่าเตะหนักที่สุดในโลกเนี่ยไม่น่าจะเกินความจริงแต่อย่างใดนะครับสำหรับตัวเขานะด้วยพลังเตะนี่เองนะครับทำให้เขาเป็นนักมวยไทยที่มีเกียรติประวัติได้เจอกับคู่ชกหลากหลายกติกามากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์นักมวยไทยนะฮะ มวยไทยก็ชก เค วัน ก็ชกคิกบ็อกซิ่งก็ชก เจอกับนักมวยปล้ำก็เจอมาแล้วนะครับรวมถึงการหันไปรับใช้ชาติในกีฬามวยสากลสมัครเล่นหรือกีฬาเทควันโดในช่วงระยะเวลาหนึ่งเขาก็ทำมาแล้วนะเขาก็คือช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ยอดนักมวยไทยในอดีตในยุคปี เก้าสิบ นะครับที่ฝากผลงานไว้ระดับที่ว่าเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์วงการศิลปะการต่อสู้โลกโดยการเตะเจาะยางริกรูฟัตนะครับที่สหรัฐอเมริกาจนเป็นคลิปโด่งดังไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ทำให้มวยไทยของเราเนี่ยถูกยกระดับเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับโลกซึ่งเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นการบอกเล่าผ่านรูปแบบสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งเป็นเรื่องราวข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งเกี่ยวกับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นนักมวยไทยเป็นคนไทย ที่ถูกดึงเอา character มาใช้มากที่สุดในโลกนะครับและสองนะครับจะเป็นการเล่าผ่านเรื่องราวประสบการณ์โดยตรงของแอดมินเองเมื่อสมัย สิบเจ็ดสิบแปด ปีก่อนในสมัยนั้นที่ผมได้ทำเว็บไซต์นะครับก็ในเรื่องราวเหล่านี้ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับหนึ่งตอนเกี่ยวกับเรื่องของ Fairtex แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ นะแบ่งเป็นสอง episode ในตอนที่สามร้อยยี่สิบแปดแล้วก็สามร้อยยี่สิบเก้านะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ฝากกดไปดูย้อนหลังกันด้วยนะถ้าจบคลิปนี้แล้วเราจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับว่าตัวตนของแอดมินนั้นเป็นคนอย่างไร ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ในครั้งนี้นะครับผมขอแบ่งออกเป็นสองตอนนะครับโดยในคลิปวันนี้เนี่ยจะขอพูดถึงเรื่องราว character ของช้างเผือกล้วนๆนะครับเอาละย้อนกลับไปนะครับในวันที่สี่พฤศจิกายนปีสองพันหกนะครับเหตุการณ์ก็ผ่านมาประมาณสิบเจ็ดปีแล้วนะครับเป็นเรื่องราวที่ระหว่างที่ตัวผมเองตอนนั้นทำเว็บไซต์เกี่ยวกับมวยไทยในอดีตเนี่ยก็อยากจะทำเรื่องราวของนักมวยโดยการบุกไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยเจอตัวต่อตัวด้วยตัวเองเลยผมก็เลยเลือกน้าช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าชื่อเล่นชื่อกบเนี่ยแหละเพราะว่าในสมัยชกมวยในวัยเด็กของแกนะครับแกใช้ชื่อเล่นของแกมาเป็นชื่อนักมวยด้วยนะครับโดยใช้ชื่อว่ากบดำผมสัมภาษณ์คุยกับน้าช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเพราะว่าเรื่องราวความเป็นสุดยอดของนักมวยไทยที่แกไปชกใน เค วัน ในตอนนั้นแล้วก็วีรกรรมแกเยอะมากๆข้อมูลพื้นฐานนะครับว่าน้าแกอยู่ที่ไหนในตอนนั้นเนี่ยผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยรู้แค่อย่างเดียวนะครับว่าในตอนนั้น น้าช้างเผือกอยู่ที่ชลบุรีนะครับค่ายศิษย์พ่อเหล็กอยู่ริมถนนใหญ่เส้นสุขุมวิทนะครับก่อนถึงพัทยาเหนือผมรู้เพียงแค่นี้แหละที่เหลือปล่อยให้เป็นความบ้าระห่ำแล้วก็โชคชะตานำพาว่าผมเนี่ยจะไปเจอเขาไหมไปแบบไม่รู้นะครับว่าแกอยู่หรือเปล่าจะประเดิมพูดคุยแนะนำตัวอย่างไรที่มาที่ไปของเราอะไรต่างๆพวกเนี้ยซึ่งการพูดคุยก็อาจจะธรรมดาไปนะการไปในวันนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะพกความภาคภูมิใจในตัวน้าช้างเผือกไปด้วยนะครับผมอยากจะทำตัวให้เป็นแฟนมวยที่เห็นความสำคัญของนักมวยไทยที่สร้างชื่อเสียงในระดับประเทศนักมวยเหล่านี้เวลาไปชกที่ต่างประเทศนะครับเสียงเชียร์หรือว่าการถูกขอถ่ายรูปการได้ลายเซ็นจากแฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆโดยเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นแต่พอกลับมาที่เมืองไทยก็กลายเป็นคนธรรมดาธรรมดานะครับไม่มีคนมาห้อมล้อมแสดงความยินดีนับถือไม่มีแฟนคลับเชิดชูเกียรติไม่เหมือนแฟนคลับที่ต่างประเทศอ่ะผมเห็นในข้อนี้นะครับจึงไปหาน้าช้างเผือกแบบไม่ได้เป็นการพูดคุยกันธรรมดาธรรมดาแต่จะไปหาแล้วก็จะทำให้น้าช้างเผือกเขาภูมิใจในบางเรื่องที่น้าไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับว่า ตัวน้านั้นสุดยอดในระดับโลกมีคนเอาตัวน้าเนี่ยไปเขียนอย่างมากมายนะครับเป็น character เกี่ยวกับเกมแล้วก็เกี่ยวกับการ์ตูนผมรวบรวมข้อมูลหลักฐานเอาสมุดต่างๆหนังสือรวมถึงทำรูปนะครับใส่กรอบรูปไปให้น้าช้างเผือกด้วยพร้อมกับตั้งใจขอลายเซ็นเลยนะคือเราอยากจะทำตัวแบบที่แฟนๆต่างประเทศทำกันแบบที่ว่ามองเห็นความสุดยอดของนักกีฬาคนหนึ่งแล้วเกิดความประทับใจอ่ะแล้วก็โชคดีมากๆนะครับในวันนั้นสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับน้าช้างเผือกอยู่ที่ค่ายพอดีแล้วก็เจ้าของค่ายศิษย์พ่อเหล็กนะครับมิสเตอร์แฟรงค์นะครับเป็นฝรั่งเจ้าของค่ายศิษย์พ่อเหล็กก็ยินดีให้บริการนะครับอำนวยความสะดวกผมเต็มที่เลยการพูดคุยให้สัมภาษณ์นะครับเป็นไปด้วยความสนุกต่างๆมากมายเลยนะจากนั้นผมก็ค่อยๆปล่อยของออกมาให้กับน้าช้างเผือกได้ตกตะลึงนะครับเพราะว่าน้าไม่เคยทราบเรื่องการ์ตูนมาก่อนและผมกล้าการันตีพูดได้เลยนะครับว่าช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์เนี่ยจะเป็นนักมวยไทยเป็นคนไทยที่มีการถูกนำ character ไปใช้มากที่สุดในโลกนะครับไม่ว่าจะเกมการ์ตูนต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะสูสีกับไมค์ไทสันเลยไมค์ไทสันนี่ก็ถูกหยิบเอา character ไปใช้เยอะเหมือนกันนะครับเอาละสิ่งที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นะครับก็เคยรวบรวมเอาไปให้น้าช้างเผือกดูในวันนั้นด้วยแล้วก็จะมีบางอย่างที่ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมายังมีการ์ตูนญี่ปุ่นอีกหลายๆเรื่องนะครับที่ผมยังไม่ทราบเพราะว่าบางเรื่องไม่ได้เข้ามาเผยแพร่ในบ้านเรานะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการ์ตูนกีฬาเป็นการ์ตูนต่อสู้ที่มี character ของน้าช้างเผือกแอบซ่อนอยู่ขอเริ่มที่โลกแห่งวิดีโอเกมก่อนนะครับในยุคเกมสามมิติ PlayStation เปิดตัวบนโลกใบนี้นะครับหนึ่งช้างเผือกเป็น character ตัวเองจริงๆบนเกม Fighting Illusion เค วัน กลางปีนะครับโดยเกมนี้นะครับเป็นค่าย Xing ทำออกมานะครับแล้วก็เป็นเกมมวยที่ดีที่สุดในโลกเกมหนึ่งเลยสำหรับผมนะเล่นสนุกเล่นง่ายแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยที่ว่า เค วัน จบปี เก้าหก ไปนะครับแล้วก็แอนดี้ฮุกได้เป็นแชมป์ เค วัน กู้หน้าวงการคาราเต้มาได้นะครับทำให้มวย เค วัน นั้นโด่งดังขึ้นมาจนมาทำเป็นเกมแล้วเกมก็มีการคัดนักเลือกนักมวยออกมาแปดคนนะครับเอามาให้เราเลือกเล่นช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเป็นตัวแทนจากประเทศไทยเป็นหนึ่งในแปดคนนะครับน่ายินดีมากๆเลยแล้วน้าช้างเผือกน่าจะเป็นคนไทยคนแรกๆเลยนะครับที่ได้สัมผัสเทคโนโลยี motion graphic เอาภาพมาทำเป็นสามมิตินะครับเป็นของใหม่มากๆในยุคนั้นสองช้างเผือกอยู่ในภาคที่สองต่อนะครับกับเกม Fighting Illusion เค วัน กลางปี Revenge นะครับเป็นภาคการล้างแค้นก็มีการบรรจุนักมวยตัวจริงๆเพิ่มเข้าไปมากขึ้น ซึ่งช้างเผือกก็ยังอยู่ในภาคนี้อยู่นะครับโดยภาคนี้มีการทำลงเครื่อง Sega Saturn ด้วยนะซึ่งทั้งภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยผมได้เอาแผ่น PlayStation นะครับทั้งสองภาคเลยเอาไปให้น้าช้างเผือกนะครับเซ็นลงบนหน้าปกเกมแล้วก็บนแผ่นเกมถึงจะเป็นแผ่นก๊อปปี้นะครับแต่ว่าพอเซ็นไปแล้วโดยนักมวยตัวจริงเนี่ยมันก็มีคุณค่าทางจิตใจผมมาก สาม พยัคฆ์สิทธิพิทักษ์นะครับจากเกมบูริกิวันเป็นเกมแนวต่อสู้สามมิติจากค่าย เอส เอ็น เค บนตู้เกม arcade นะครับซึ่งการต่อสู้กันนั้นเราจะสามารถเลือกนักศิลปะการต่อสู้แขนงใดออกมาสู้ได้นะโดยมีหลากหลายวิชามากเลย มวยไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับโดยที่ว่าน้าช้างเผือกนั้นถูกดึงเอา character รูปร่างหน้าตาเอาไปใส่ตัวละครที่ชื่อว่าพยัคฆ์สิทธิพิทักษ์ ต่อไปก็จะเป็นในโลกของมังงะการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับคนที่สี่จำปาเกียรติสำลิดนะครับในเรื่องข้าคือเจ้านักสู้เป็นการ์ตูนที่ประกบสอดคล้องกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นใน เค วัน นะฮะวาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นในช่วงไทม์ไลน์ในช่วงนั้นของ เค วัน ซึ่งน้าช้างเผือกก็ไปวาดลวดลายที่ญี่ปุ่นที่นั่นพอดีโดยเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของนักมวยตัวจริงอย่างซาทาเกะมาซาอากิแอนดี้ฮุกช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์อาเนสโตฮูสซึ่งเรื่องราวในการ์ตูนนั้นก็จะตรงกับเรื่องราวในการต่อสู้จริงนะครับรวมถึงช้างเผือกด้วยแต่ว่าในการ์ตูนที่เข้ามาในบ้านเรานะครับลิขสิทธิ์ของวิบูลย์กิจเนี่ยมีการแปลชื่อออกมาเป็นจำปาเกียรติสำลิดแทนนะ คนที่ห้าเด่นธรณีสิทธิ์ไพกานะครับในเรื่องบากิจอมประจันบานภาคสังเวียนใต้ดินโตเกียวโดมนะครับฝีมือการวาดอันลือลั่นของเคซุเกะอิตางากิโดยมีนักมวยไทยเข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์เจอกับซูลูนักสู้แดนเถื่อนจากบราซิลในรอบแรกนะครับสุดท้ายก็แพ้เละตุ้มเป๊ะไปอย่างที่เห็นโดย character ของเด่นธรณีเนี่ยก็ไม่พ้นน้าช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คนที่หกชันปาจากเรื่องเคลูบิโตะชูโตะเป็นหนึ่งในการ์ตูนเรื่องสั้นของเคซุเกะอิตางากิจากผู้วาดเรื่องบากินะครับโดยแอดมินได้นำเสนอไปแล้วนะใน episode ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกถ้าใครอยากรู้เนื้อหาว่าเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวไปกดดูที่หลังได้นะ โดยพระเอกของเรื่องก็คือฮาราชิมะนะครับเป็นลูกศิษย์ของชัมปาเป็นแชมป์มวยไทยในเรื่องนะครับซึ่งชื่อซันปานี่ก็อาจจะออกเสียงเพี้ยนเป็นช้างป่าก็ได้นะผมไม่แน่ใจนะโดยชันปาก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนน้าช้างเผือกเลยก็เหมือนกับตัวเด่นธรณีสิทธิ์ไพกาเลยแหละคนที่เจ็ดลังกาเกตสำลิดนะครับจากเรื่องชามูนักสู้สังเวียนเลือด เรื่องนี้เป็นการ์ตูนเก่าอีกเรื่องนึงนะครับที่พระเอกของเรื่องนั้นมีความ dark มากๆเลยนะครับแล้วพระเอกของเรื่องนี้ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับได้ชกมวยกับนักมวยไทยแล้วก็นักมวยไทยในเรื่องนี้นะครับไม่ว่าหน้าตา character หรือว่าชื่อเนี่ยก็มีความละม้ายคล้ายกับน้าช้างเผือกเลยลังกาเกตสำลิดช้างเผือกเกตทรงฤทธิ์ก็นึกดูเอาแล้วกันนะครับว่าใช่หรือเปล่าดูรูปร่างหน้าตาดูชื่อเอาโดยการสู้กันของลังกากับพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นความพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งของนักมวยไทยในการ์ตูนญี่ปุ่นนะผลก็คือพระเอกของเรื่องเนี่ยเตะเอาหัวแม่โป้งตีนเนี่ยปักเข้าลูกตาของลังกาแบบโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดคนที่แปดเกลียงอาจสุวรรณภักดีนะครับจากเรื่องใครว่าข้าไม่เก่งโดยพระเอกของเรื่องชื่อคีโบมีโอกาสได้เจอกับนักมวยไทยในเรื่องนะครับก็คือเกลียงอาจซึ่งผลการปะทะกันนะครับปรากฏว่า เกรียงอาจนั้นช็อกโลกในเรื่องของโลกมังงะการ์ตูนนะครับเพราะว่าผู้วาดนั้นให้เกียรติกับนักมวยไทยเป็นอย่างมากโดยวาดให้เกรียงอาจนักมวยไทยเราเนี่ยเอาชนะพระเอกของเรื่องได้นะครับแต่ว่าการแก้มือของทั้งคู่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเกียงอาจนั้นไปแพ้ตัวอื่นซะก่อนนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในโลกของมังงะการ์ตูนเนี่ยเกียงอาจสุวรรณภักดีก็เป็นคนที่เอาชนะพระเอกได้นะในเนื้อเรื่องเลยแล้วก็มองจากรูปร่างหน้าตาคาแรคเตอร์เนี่ยดูปั๊บก็รู้เลยนะครับว่ามาจากช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์อีกแล้วครับท่านคนที่เก้าช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับในการ์ตูนวาดโดยคนไทยในเรื่อง Highest Card นะครับในนิตยสารรายสัปดาห์ซีคิดนะครับเป็นการ์ตูนเนื้อหาแนวต่อสู้กันนะครับโดยระหว่างการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมีการกล่าวถึงนักมวยไทยที่โด่งดังใน เค วัน แล้วก็โผล่มาปกป้องตัวละครในเรื่องที่ถูกทำร้ายที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็เอ่ยชื่อขึ้นมานะครับว่าคนคนนี้ชื่อว่าช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ก็ถือได้ว่าเป็นการ์ตูนไทยที่วาดยกย่องช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ของเราแบบเรียกได้ว่าคนไทยก็ยังยกย่องคนไทยด้วยกันเองนะครับเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวเลย สิบ โตชิโร่อาคาซึกินะครับนักมวยไทยชาวญี่ปุ่นในเรื่องสบายโตชิโร่นะครับเรื่องนี้เขียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ไม่ได้ตีพิมพ์เข้ามาที่ประเทศไทยนะแล้วก็แอดมินก็ไปบังเอิญเจอเข้าโดยเนื้อเรื่องนี่ก็คือโตชิโร่ที่เป็นคนญี่ปุ่นนั้นมาแข่งขันมวยที่พัทยาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ตั้งเป้าที่จะเป็นแชมป์ให้ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเกรดล่างๆนะครับไม่ได้มีความสนุกอะไรมากมายเลยเขียนแค่สองเล่มแล้วก็จบซึ่งหน้าตาของโตชิโร่นั้นครับอันนี้เป็นความเชื่อของผมเองนะจากประสบการณ์การหาคาแรคเตอร์อะไรต่างๆเกี่ยวกับนักมวยไทยเนี่ยผมมีความเชื่อว่าผู้วาดนั้นเจตนาว่าโตชิโร่คนญี่ปุ่นเนี่ยโดยมีหน้าตาของช้างเผือกเป็นต้นแบบนะครับทุกคนก็ดูเอาเองแล้วก็ลองจินตนาการเอาเองนะครับว่าคล้อยตามที่ผมสงสัยหรือไม่นะครับว่ามีช้างเผือกเป็นตัวต้นแบบ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่ไม่ชัดเจนนะครับว่าน้าช้างเผือกนั้นเป็นต้นแบบคาแรคเตอร์จริงหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตัวละครที่ชื่อฉ่ำอุลาในเรื่องถึงจะเหยแต่ก็สู้นะเฟ้ยนะครับโดยเรื่องนี้มีคนไทยนะครับเอาไปพิมพ์ในวิกิพีเดียนะครับแล้วก็อธิบายมาว่า ชื่อฉ่ำอุลาเนี่ยมีที่มาจากช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับซึ่งผมค้นหาในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นอะไรต่างๆแล้วเนี่ยไม่มีข้อมูลสนับสนุนตรงนี้แต่อย่างใดนะครับไม่มีความชัดเจนผมก็เลยถือโอกาสตัดออกไปก่อนนะเอาละนี่ก็เป็นคาแรคเตอร์ทั้งหมดสิบตัวที่ผมรวบรวมมานะครับมีทั้งในวิดีโอเกมที่น้าช้างเผือกเขารู้ตัวแหละ แล้วก็มีในการ์ตูนอีกหลายๆตัวที่น้าช้างเผือกไม่รู้ตัวก็มาบอกเล่าน้าช้างเผือกเป็นฉากๆนะครับแล้วก็เอาหนังสือจริงๆมาให้ดูด้วยก็ในตอนนั้นนะครับก็สร้างรอยยิ้มให้กับเจ้าตัวแล้วก็เจ้าตัวก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับว่าตัวเองจะถูกเอาไปสร้างไปในโลกการ์ตูนหลายเรื่องมากมายหรืออย่างในเกม เค วัน นะช้างเผือกอาจจะรู้แต่เกมอื่นๆอย่างบูริกิวันเนี่ยนะไม่เคยรู้นะครับแล้วผมไปในวันนั้นเนี่ยก็นำภาพตัดต่อมาใส่กรอบรูปอย่างดีเลยนะครับให้น้าช้างเผือกเก็บไว้หนึ่งชุดแล้วอีกหนึ่งชุดเนี่ยผมก็ให้น้าช้างเผือกเนี่ยบรรจงเซ็นลายเซ็นชื่อของแกลงไปในรูปรูปนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้จนถึงปัจจุบันนี้นะเป็นความภาคภูมิใจที่แฟนมวยคนหนึ่งนะครับตั้งใจจะทำให้สุดยอดนักมวยไทยคนนี้ผมไม่มีสิ่งมีค่าอะไรที่จะให้น้าช้างเผือกเลยนะครับไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่จะได้คุยกันแล้วก็บอกกับน้านะครับว่าผมภูมิใจในวีรกรรมของน้าที่สร้างชื่อเสียงให้กับนักมวยไทยแล้วก็ประเทศไทยของเราแล้วก็รวบรวมเรื่องของคาแรคเตอร์ที่น้าไม่เคยรู้มาก่อนเอามาเล่าเอามาให้น้าช้างเผือกดูด้วยความภาคภูมิใจในตัวของน้าเองนี่ก็เป็นคลิปเรื่องราวในตอนที่หนึ่งในวันนี้เกี่ยวกับช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับอย่าลืมติดตามเรื่องราวของน้าช้างเผือกต่อในตอนที่สองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ